ทักทายค่ะ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ เป็นบ้านทำกลองที่จังหวัดอ่างทอง วันนี้มาแนะนำ กลองบัณเฑาะว์หรือว่ากลองบูชาพระศิวะนะคะ หรือว่ากลองบูชาองค์เทพค่ะ เป็นกลองที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ ในมือที่พี่ถืออยู่นี่จะเป็นกลองบัณเฑาะว์แบบดั้งเดิมนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นแบบต่อยอดค่ะ เดี๋ยวแนะนำ ขนาดก่อนนะคะ ขนาดใบนี้จะหน้ากว้างอยู่ที่ 4 นิ้ว ความสูง 4 นิ้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูค่ะ เขียนลายโอมนะคะ ลายโอมสีดำ ใบนี้จะเป็นหน้า 5 นิ้วค่ะ เขียนลายโอมทั้งสองด้านนะคะ เสียงก็จะดังดีนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นลายโอมสีแดงค่ะ